หนึ่งสองจ้ำหนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองจ้ำ เอาเร็ว เร็ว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 อ่ะชูชาอ่ะนี่แน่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  เฮ้ยป้าจ๋าหายไปไหนแล้ว เฮ้ยป้าจ๋าหายไปไหนแล้วอ่ะนี่แน่ นี่แน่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 หนูเล่นคนเดียวก็ได้ หนูเล่นคนเดียวก็ได้ เอาใหม่สิ เอาใหม่ดิลูก นี่ เฮ้ยมันคือยายเหรอ เฮ้ยมันน่า มันคือยายเหรอ ป้าจ๋าแม่จ๋ามันคือยายเหรอ อาดุงดิงตงดิงตุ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 งป้าจ๋าแม่จ๋ามันคือยายอ่ะ ป้าจ๋าแม่จ๋ามันคือยายอ่ะมันหมุนได้ด้วยเย้ตรงนี้แน่มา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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย เนี่ยมันหมุนได้ด้วยป้าจ๋าแม่จ๋ามานอนตามอยู่อ่ะ ดิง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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ป้าจ๋าแม่จ๋ามันหมุนได้ด้วยอ่ะป้าจ๋าแม่จ๋านี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตุ้งดิง เอ้า จ้องอะไรอ่ะก็เล่นดิอ่ะ อ่ะ ป้าจ๋าแม่จ๋าเล่นด้วยอ่ะ ป้าจ๋าแม่จ๋าเล่นด้วยยายยายนี่แน่ ป้าจ๋าแม่จ๋าหนูชู้นะ นี่แน่ ป้าจ๋าแม่จ๋าหนูชู้นะป้าจ๋าแม่จ๋า นี่แน่ ไอ้หนูจะกัดมันให้ได้เลย นี่แน่ อะตุ้งดิ้ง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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ กัดมันได้เจ้า <laughs> มองอะไร ฮะ มองพี่ติงลี่เหรอ โอ้ยมีแต่แมวป่วยมาอยู่ด้วย